สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ <laughs> กล้องมันตัดนะพี่ฤทธิ์ ถ่ายไปถ่ายมาก็ตัดค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะ
เธอไม่ได้ ลบออกเธอไม่ได้ลบออก
ฮะ ใช่ใช่เดี๋ยวไป ดำเนินการก่อน ทาสีนี่เสร็จก่อน
วันนี้เป็นมวยแทนนะครับพี่น้อง
ฮะ
วันนี้เป็นมวยแทนครับ ทาสีแทนพระตา
<laughs> อืม
ตะง่าม เป็นมวยแทนตะง่ามวันนี้ทาสี
เดี๋ยวขอโทษนะ ขอมาทางนี้ดีกว่า ทาสีช่วยพ่อตา ครูสำริด ตุลากันค่ะพี่น้อง เอา ทาสีสวยๆจะได้ไปตั้ง <laughs>
นี่เป็นมวยแทนครับ
สีสวยดีเนาะ ทาหลายๆรอบใช่ไหมพี่ฤทธิ์ ทากี่รอบ
รอบเดียวเอง
ฮะ
รอบเดียวเองเนี่ย
เหรอ พ่อทากี่รอบพ่อ
ข้างในยังไม่ได้ทาเลย ทาแต่ข้างนอก
พ่อบอกว่าให้ครูฤทธิ์ ทาสี พ่อจะเป็นคนมัดหวงตะกร้าค่ะ พ่อทากี่รอบคะ น่าจะ2รอบแหละ พอทาแล้วก็เหลืองงามค่ะพี่น้องเหลืองหุ้ย
หนึ่งกะลามะพร้าวเท่ากับหนึ่ง ลูกตะกร้า
หนึ่งกะลามะพร้าว อันนี้ตะกร้าใบใหญ่เด้อค่ะพี่น้องโคมพันกับที่ขายใบละ250ค่ะ โอ้ย ใช่ไหมพี่ฤทธิ์ใบละ300
อันนี้300
อันนี้แหละใบอันนี้ใบละ300เด้อค่ะเนี่ยอันที่ครูฤทธิ์ทาอยู่เนี่ย ไอที่ตั้งอยู่นั่นกันนะที่ใบละ400ค่ะพี่น้อง มันใบใหญ่ ที่เอาไปขายรุ่นยุ่งเรียนนั่นกับใบละ200ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบละ300ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใบใหญ่สุดนั้นก็จะเป็น400ค่ะ สานยากอะไรพี่น้อง ตัวอีสานแล้วมันก็หลายขั้นตอนเนาะ ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยได้อค่ะเด้อ ทุกกำลังแรงใจ พอครูฤทธิ์ทาเหลืองๆครูคำพันธ์ก็จะเอาไปตั้งกับคุณพ่อ มันก็สวยงามแล้วปะเนี่ย หนึ่งกะลามะพร้าวเท่ากับตะกร้าหนึ่งใบเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
ทาเยอะๆเลยพี่ฤทธิ์ให้มันเหลืองๆ เหลืองๆสวยๆ
มาวนอีกรอบ
รองเท้าเอาที่รองเท้าอ่ะ โอ้รองเท้าคุณแม่ปิดประตูนะพี่เฮ็ด เอาครูเอาแล้วยังรองเท้าอ่ะ ปิดโทรศัพท์เลยนะ ไม่ต้องเปิดโทรศัพท์เลยถ้ามีรถอ่ะ ไม่ได้เปิดโทรศัพท์เราจะไม่ได้นะ
<laughs>
ทาห่วงมันน้ำค่ะพี่น้อง ข้างในทายัง ฮะ
เอาแล้ว
เหรอนั่นเป็นสีขาวๆอยู่นะ
นี่
เหมือนทายังไม่เข้มปะ
ไม่ขาวหรอก
ยังไม่เห็นหมดพอสักอันเลย
เอาก็เกือบหมด
เอาทาให้หมดเลย ข้างในอ่ะ พ่อทาหมดอันเลยนะ
อันนี้ก็สองรอบแล้ว
ฮะ
อันนี้ไปเกิดรอบวนสองรอบแล้ว
เหรอ ทาไม่เปลืองเหรอ
พี่ทาเยอะไปพี่เทเยอะ
เอาเหรอ
เกือบเต็มหมดนะ
เอาเหรอ เออเอาโอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
พบกันคัลิปหน้านะคะ
บ